สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกับผมบ่าวสัน Luk Esan ล้านเปอร์เซ็นต์ครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งงานเชื่อมเหล็กครับงานซ่อมแซมครับผมพอดีรับจ็อบไว้ครับ รับจ็อบไว้อยู่โรงเรียนครับผมโอ้คักขนาดนะครับเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแม่ได้ลวดมาใส่
นะครับพ่อครับ
ได้ลวดมาใส่กัน
โอ้ยลวดเก้าครับ
เออ
มันถึกน้ำครับ ผมเลยบอกให้พ่อ
อันนี้ก็บ่แน่ใจได้ซื้อมาเกือบปีแล้วเดินี่
นั่นเลยครับ
เนาะ
พ่อเพิ่นไปทิ่มไว้น้ำมันท่วมครับร้อนเบิดครับ
ลองมึง ได้บ่นี่โกเบเด้แต่ว่าของดีอยู่
ได้อยู่ครับผมมันบ่ร้อนดีครับ
อือ
ผมบ่ได้น้ำกันครับ
ครับ เป็นงานซ่อมแซมครับพี่น้องเป็นงานซ่อมแซมซ่อมเครื่องเล่นให้เด็กน้อยครับแต่อีบาปก็จะบ่มีเครื่องเล่นนี่เบิ่งเห็นหน้าตาทรงโจรนี่บ่นั่นเด้อครับได้เพิ่นมีตำแหน่งเพิ่นได้นี่เอ่อสามีแห่งชาติได้เพิ่นว่าครับซ่อมแซมนะครับเพื่อลูกเพื่อหลานครับผมผมบ่าวสัน Luk Esan ล้านเปอร์เซ็นต์ครับมื้อนี้มาพ่อพี่พ่อน้องในลูกอ่าช่างเหล็กครับผมจักเฮ็ดหยังแหน่บุครับบ่ได้เฮ็ดหยังนำเพิ่นดอกพุ่นพุ่นพุ่นเบิ่งสร้างมืออาชีพเพิ่นพุ่นครับสร้างมืออาชีพสร้างมืออาชีพเพิ่นแจ๊ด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 เด้อเพิ่นครับครับผมพี่น้องมาติดตามกันต่อในตอนต่อไปครับในช็อตต่อไปสร้างครับอันนี้เฮ็ดหยังครับนี่ครับสร้างครับ
โอ้ซ่อมเครื่องเล่นให้เด็กน้อยครับ
อ๋อซ่อมเครื่องเล่นให้เล็กน้อยโอ้ราคาราคาค่าจ้างค่างวดเท่าไหร่หนึ่งเมาบ่ครับ
ด้วย
<laughs> โอเคครับเพื่อลูกเพื่อหลานเขาเนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่งผมสิซูมให้เบิ่งครับเบิ่งฝีมือการเชื่อมเบิ่งของเพิ่นเจ็ดป่านะครับของผมมันเจ็ดป่าขาวหน่อยนะของผมมันเชื่อมเทื่อนี่บ่มีติดของผมหั่นมีแต่ขี้เหล็กเบิ่งสร้างฝีมือเพิ่นครับ
เต็มเจ็ดป่าอย่างเงี้ยครับ
อันนี้เจ็ดป่าเด้อนี่ของผมเจ็ดปลาขาวของเราเจ็ดปลาขาวเอ้ยบ่แม่นเจ็ดปลาตะเพียนใหญ่พุ่นแหล้วของเราหั่นเจ็ดปลาคอพุ่นแหละเนาะครับผมโอ้ฝีมือเชื่อมสุดยอดเลยครับผม